ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงออกแบบ สร้างปกครองควบคุมดูแล เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและทุกสถานการณ์ มายังท่านวันนี้ มีดังต่อไปนี้ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า จงฟังคำของเราที่กล่าวแก่ใจที่กระวนกระวายของเจ้าว่า จงสงบนิ่ง ลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เราจะไม่ปล่อยเจ้าให้ล้มเหลว หรือทอดทิ้งเจ้า จงให้ความคิดและจิตใจของเจ้า ตระหนักในคำยืนยันนี้ จนกว่าเจ้าจะเต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดเลย สื่อต่างๆมักประโคมข่าวร้ายอยู่เสมอ ทั้งเช้ากลางวันเย็น และการรับเอาข้อมูลเหล่านี้อยู่เรื่อยๆ ก็ทำให้ใจของเจ้าป่วยได้ ดังนั้น แทนที่จะจดจ่ออยู่ที่ข้อความเหล่านั้น ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จงหันมารับฟังถ้อยคำอันมีชีวิตจากพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเถิด จงให้ถ้อยคำของเราทำให้ความคิดจิตใจของเจ้าชุ่มชื่น แล้วเจ้าจะเดินอย่างมั่นคงไปตามหนทางแห่งชีวิต ลูกเอ๋ย แม้เจ้าจะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เจ้าสามารถมั่นใจในจุดมุ่งหมายปลายทางของเจ้า ได้อย่างแน่นอน เราจับมือขวาของเจ้าไว้ และภายหลังเราจะนำเจ้าให้ได้รับเกียรติยศ ขอพระผู้เป็นเจ้า ประทานความชื่นชมยินดี สันติสุข ความหวังให้แก่ท่านณเวลานี้ อาเมน